สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะจ้า สวัสดียามมื้อเช้าตอนเช้าๆนะจ๊ะ กับเช้าปันไดดอกพี่น้อง8 โมงแล้วล่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เราทำงานตัดยางนะจ๊ะ ก้อยสิพาพี่น้องไปเก็บหมาน้อย พี่น้องเคยกินบ่หมาน้อย <laughs> วันนี้จะคั้นคอหมาน้อยสู่พี่น้องกินนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะจ้ะว่าแม่นหรือบ่แม่นก้อยก็เคยกินตั้งแต่ยังน้อย เดี๋ยวมันก็เห็นอยู่ในสวนยางนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะว่าจะใช่หรือไม่ใช่พุ่นละอยู่ข้างหน้าพุ่นละพี่น้อง ถึงแล้ว นี่พี่น้องหมาน้อย ใบหมาน้อยนะจ๊ะ ผู้ใดเคยกินบ่ ก็เป็นยาบรรเทาอาการแก้ร้อนในนำเลยจ้ะนี่อันนี้ก็ใบยะนาง ใบยะนางหลายๆจ้ะ เป็นป่าเลย ใบยะนางบ่อึดแต่ยะนางแกงหน่อไม้นี่แม่นบ่เนาะแม่นบ่แม่นก็ลองเอาไปคั้นเบิ่งนะจ๊ะ <laughs> เอ๊ะเคยได้กินแต่ตอนยังน้อยๆใหญ่มากอะเนี่ยแม่นหมดเลยจ้ะยานางเลื้อยตามคือตามต้นไม้ต้องลองไม่ลองไม่รู้ ถ้ามันเป็นวุ้นก็แสดงว่าใช่หมาน้อยหรือว่าหมอน้อยนั่นเอง ใบมันจะเป็นขนๆเนาะจ้ะเหมือนรูปหัวใจเป็นรูปใบโพธิ์รูปหัวใจ ก็จะเป็นขนๆไม่รู้ว่าจะใช่ไม่ใช่นะคะ แต่ก็จะลองดูอยู่ในสวนยางนี่ดี ต้นบอนเต็มเลยจ้ะ บอนสวยๆเลย เต็มสวนยางเลยจ้ะพี่น้องนี่ โอ้หลายหลายจ้ะ เป็นเบี้ยน้อยๆขึ้นกำลังขึ้นเต็มเลย แม่นหมดเลยจ้ะ เป็นเบี้ยน้อยๆ หลายแห้งหลายค่ะ เอาไปปลูกนะจ๊ะ นี่ พุ่มนี้เป็นพุ่มยานางเลยจ้ะ ยานางมีแต่ใบใหญ่ๆ ใบยานาง ใบยานาง ไป บัดนี้ก็ จะกลับบ้านเนาะจ้ะ สิเนี่ยพากัน พาพี่น้องย่างเมือ เดี๋ยวไปคั้นคอหมาน้อยกันเรา นี่หมดใบยานาง มาถึงบ้านแล้วค่ะ บัดนี้ก็จะมาเก็บใบขิงไปใส่นำเนาะจ้ะ ใบผักขิงไปซอยใส่ ซอยใส่มันหอมๆ คือจั่ง ลาบเทาลาบหยังนี่นะพี่น้อง อ่ะ เอาแค่นี้พอ มีสองทาง สวัสดีจ้า สวัสดีอีกเทื่อนึงนะจ๊ะ นี่ใบหมอน้อย ก้อยไปเก็บมาล้างทำความสะอาด ใส่น้ำเรียบร้อย เครื่องปรุงกะสิมี ข้าวคั่วเนาะจ๊ะ พริกป่น อันนี้ก็เป็นใบขิงกับถั่ว ก็ซอยมาเรียบร้อย มีน้ำปลาร้า ผงนัว มือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะจ๊ะ คั้นเลยเนาะจ๊ะ คั้นจนกว่าหมอน้อยเฮาสิเหนียว สิเป็นฟองเนาะจ๊ะ ลองเบิ่งเนาะ จนกว่าเพิ่นสิเขียว สิเป็นฟองเนาะจ๊ะ จั่งสิจับโตเป็นวุ้น วุ้นธรรมชาติ นี่คั้นไปเรื่อยๆนี่ คั้นแป๊บเดียวน้ำเริ่มเขียวแล้วจ้ะ คั้นคือคั้นยานางนี่แหละจ้ะ บางคนก็สิใช้เป็นปั้น หรือว่าตำเอาก็ได้เนาะจ้ะ ตำแล้วก็ปั้นแล้วก็เอามากรอง ไว้สิคั้นไปเรื่อยๆเนาะจ้า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนปรุงเนาะจ้ะ
เพิ่นก็คั้นแล้ว
แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวลองตักฟองออกจักหน่อยก่อนเด้อ นี่พี่น้อง มันก็สิเป็นเหนียวๆ แล้วก็มาปรุงแล้วก็ทิ้งไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปช้อนฟองออกจักหน่อยก่อน ฟองที่ มาปรุงกันเลย ใส่ถั่ว ใส่ใบผักขิงนะจ๊ะลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไป สรรพคุณของหมอน้อยก็คือเป็นยา อย่างวะ <laughs> ยาบรรเทาอาการแก้ร้อนในนะจ๊ะใส่ข้าวคั่ว ใส่ไร
ผมบ่เคยกินเลยพี่น้องบ้านผมบ่เคยกิน
ใส่หลายกระหอม
ผมก็เพิ่งมาได้ยินคนสกลนี่แหละครับ
สาวสกลไม่กินหมา ผู้นั้นขี้ร้ายเขาว่า <laughs> หมาน้อยได้จ้ะ บ่แม่นหมาสี่ขาเด้พี่น้อง พี่น้องกับนาซีฮูเนาะคนสกล ผงนัว ลงไปแล้วก็
บ้านนึง
คนเห็นบ่จานนี้มันเริ่มเป็นวุ้นละ
อ้าวขาดแนวหนึ่งไปยัง
ขาดอะไร
บักเขือคืน เขือคืนเหลืองๆเปลี่ยนเป็นใส่บักเอิกได้บ่น้อง
ใส่เป็นมักใส่เฮ็ดเป็นลาบเท่าเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ก็เอาลาบเท่าแล้วนะ
โอ้ยน่ากินมาก พี่น้อง
เปลี่ยนเป็นหั่นบักเอิกใส่เพราะมีสีเหลืองๆ
บางคนเพิ่นกะสิป่นกบป่นปลาใส่เนาะจ้ะแต่ก้อยว่าก้อยบ่มักหั้นนะพี่น้องก้อยก็เฮ็ดแบบนี้เลยเนาะ มันกำลังเป็นวุ้นขึ้นเห็นบ่เราก็บัดนี้ก็สิเทใส่ถาดแล้วก็สิปล่อยให้มันเป็นวุ้นจับวุ้นเป็นโตเนาะจ้ะ เหมือนวุ้นเลยผงวุ้นธรรมชาติ
เป็นเจ้าไปเฮ็ดขนมหวานได้เนาะ
ได้ขนมหวานหมาน้อยก้อยเคยเห็น เพิ่นเฮ็ดอยู่อายเพิ่นเฮ็ดขายน้องเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดขายแต่ว่าน้องก็บ่เคยเฮ็ดกิน
ข้าวคั่วบ่ใส่หมด
ใช่อีกบ่
ใส่ไปโลด
เผ็ดพอแล้วเนาะ นี่กระทิมไว้จักชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นละจ้ะ แต่เราจะไม่ชิมนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเพราะว่า อันนี้คือเราเสี่ยงเราเก็บมาไม่รู้ว่ามันจะใช่หมาน้อยไหม ถ้ามันแข็งก็แสดงว่าใช่หมาน้อยถ้ามันไม่แข็งก็
ตอนนี้ครับว่าท่านได้ซิมครับถ่ายมันเป็นวุ้นก่อน
<laughs> แม่นถ้ามันเป็นวุ้นก็แสดงว่าเราเก็บมาเฮ็ดถืกนะเป็นใบหมาน้อยอีหลีแต่ถ้ามันบ่เป็นก็คือมันบ่แม่นเด้อพี่น้องก้อยก็บ่กล้าชิม <laughs> เสี่ยง มาบัดนี้ก็ เทใส่ถาด แต่ว่า
มันก็เป็นวุ้นอยู่เด้
น้องว่าคิดว่าสิเป็นเนาะไอ้เนาะ
เป็นวุ้นอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ครับ
คิดว่าสิแม่นเพราะมันเป็นตอนพวก
เนี่ย เป็นแล้วพี่น้องอ่ะเห็นบ่ครับนะ
นี่ โอ้แสดง
เป็นอีหลีพี่น้องกันนะ
เพราะว่าก้อยมาอยู่ภาคใต้ก้อยบ่เคยเก็บมาเฮ็ดกินจ้ะพี่น้องเคยกินแต่ตอนอยู่บ้านอยู่เป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ
ไอ้ว่าจะคันเอาไปเข้าตู้เย็นมันจังสิแข็งแล้วได้บ่
บ่เขาบ่ให้แช่ตู้เย็นค่ะพี่เขาวางไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวมันก็แข็งเองนี่มันจับตัวเองเห็นไหมจับตัวแล้ว
พี่น้องกันมัน
มา เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งแล้วจ้ะ
เอาถ้าเบิ่งตอนมันแข็งเนาะครับ พี่น้องถ้าเบิ่งตอนมันแข็งก่อน เดี๋ยวผมสิซิม
หมอน้อยของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเป็นวุ้นแล้วจ้ะเดี๋ยวไปให้ไอ้พงชิมนะจ๊ะ อุ้ย นี่ นางอยู่โรงจักรพอดีเก็บยาง เข้ายางแล้วพอดี มันแข็งเลยเนาะจ้ะแข็งตัวเลย นู่นางกำลังเตรียมตัวจะทำยาง ให้นางชิมเบิ่งก่อน ครั้งแรกของนางนางสิว่าอะไรนางสิว่าแซวว่าแซว มาอายแข็งแล้วหมอน้อยแข็งแล้ว มาซีมาซี มาชิมก่อน
ซัวบ่
ชัวร์ เพราะว่ามันแข็งเป็นตัวแล้ว
โอ้ย
หมอน้อยแน่นอนหมาน้อยแน่นอน
ประกันชีวิตก็บ่ได้เฮ็ดไว้
นี่ เฮ้ยหาเว้าหลาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เนาะ เฮ้ยแข็ง
แข็งอะไรก็มันก็เป็นวุ้นคือวุ้นเนี่ย ชิมดู <laughs> เตือเล็กยังบอกกล้ากิน <laughs> กินได้ก็นอนแข็งตัวแล้วกินได้ หนูทดลองพี่น้อง นี่ ชิมเนาะจางเข้มอุ้ยทำใจขนาดน้อยอีโพ
มันสิบ่ตายบ่เนาะ
อดตาย
ผู้เฮ็ดยังบ่กินตัว
กินน้องก็ยังจะกินในไอเป็นหนูทดลองก่อน กินได้ ขนาดชิมยังคำบางใหญ่เนาะ จางเข้ม
จางเบ็ด
ต้องเอาน้ำปลามาใส่ ใช่ปะเป็นอะไรความรู้สึกครั้งแรก
มันเป็นวุ้น
ก็เป็นวุ้น
ยำแล้วมัน ละลายในปาก
ใช่ปะ
แซ่บ โอเคโอเคพี่น้อง
สักคำสิเดี๋ยวมาให้น้องชิมเนี่ย
เอานี่ชิม
<laughs> ไอชิมก่อนไอชิมก่อน
เอา ชิม
ชิมก่อน
ยังก็ต้องให้เอาชิมมาชิมละเดี
เอาก็กินแล้วล่ะคำนี้เห็นว่ากันได้ มันบ่ตายหรอกนะ
เพิ่นขับรถบ่เป็นเด้อพาเฮาไปหาหมอบ่ทันเด้อ
เดี๋ยวสิเรียกว่าเต็กตึงหรอก อร่อยไหมคะ
อันนี้มันน้ำอิหยังบ่เนี่ย น้ำไอ้มันออกเนี่ยเนาะ
เอา น้ำมันออกนั่นแหละ มันเป็นจับตัวที่มันบอกอันนั้น ที่มันบอกเป็น ที่มันเป็นน้ำที่เฮาคั้นนั่นแหละ มาน้องกินบัดนี้ นั่นแซ่บเลยค่ะเนาะ
เจ้าของอะกัน
มาพี่น้องมา ลองชิม
โอ้ยทำไมพี่น้องไม่เห็นเมื่อกี้นี้นะจัดอีกคำหนึ่งพูนพูน
เคยกินตั้งแต่ตอนยังน้อย นี่แหละครั้งแรกที่มาอยู่ภาคใต้เราก็เฮ็ดกิน แซ่บแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ
โอ้ยแล้วมัน คำน้อยเอาคำยังไงก็นี้
มันจะเต็มปากเนาะไอ้พวก
เอายังไงยังไงเออ
หอมใบขิง
เอา
ยำถั่วกรอบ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 
เอา
ผู้ใดมัก ป่นปลา ป่นกบใส่ก็ได้ด้วยจ้ะ แซ่บ
เผ็ดขนาดพี่น้อง
ไอ้พ่อจากเอาน้ำปลามาให้ก็ได้
เอาน้ำปลาใส่จักหน่อย
ตอนเฮ็ดใหม่ๆบ่กล้าชิมเนาะ ยานบ่แม่นหมาน้อยยานตาย <laughs> แข็งโตแล้วกินได้ แสดงว่าแม่นหมาน้อย
ของจริง เอาน้อง
เอา
ลาพี่น้องซะเดี๋ยวไอ้สิได้เฮ็ดอย่างบัดนี้
เฮ็ดอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวไปกินต่อหลังใหม่ เอานะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อีกจะคำนัวยังไง
กินมะถั่วนะ มันจะกรุบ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 ดิ